จากที่ผมทำการบ้าน สอบถาม มีใบเสนอราคา
ครับ
นะครับ มีใบเสนอราคาของรถทุกคัน
ครับ
นะครับตามสเปคที่ อบจ.กำหนดเนี่ย ถ้าซื้อนะครับ
ครับ
ถ้าซื้อ ใช้เงินหกสิบห้าล้านเอง
อืมยี่สิบคันนี้
ทั้งหมดเลย
อืม
ทั้งหมดเลย หกสิบห้าล้าน ห้าปีคุณประสานเซฟเงินไปเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้าล้าน อ่า
ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ นี่คือนายเฉลิมชัย ครุอำโพหรือว่าเถ้าแก่หลีครับ ที่ออกมาฟันธงเลยว่าโครงการเช่าเครื่องจักรกลพร้อมพนักงานขับรถของอบจ.สงขลาซึ่งมีวงเงินกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาท และมีกำหนดระยะเวลาเช่า ห้า ปี อบจ.สงขลาซื้อเองเลยคุ้มกว่าแค่ หกสิบห้า ล้านเอง เซฟเงินไปถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านบาทครับ เถ้าแก่หลีเป็นใครนะครับ ที่กล้าออกมาพูดเรื่องนี้แนะนำตัวหน่อยครับ เถ้าแก่หลีครับ
เพราะว่าผมเป็นคนพื้นเพอำเภอสิงหนครนะครับ ชื่อจริงก็นายเฉลิมชัยกระร่วมโพชื่อเล่นก็เถ้าแก่หลี นะครับก็ ก็บริจาคจ้างอาคารทันตกรรมคนเดียวสามสิบห้าล้าน นะครับ
โรงพยาบาลสิงหนคร
ครับแล้วก็เนี่ยทั้งมอ มอโรงพยาบาลสงขลา โรงพยาบาลปากพนังโรงพยาบาลพระจอมเกล้าอะไรเนี่ย คือ ชอบทำบุญแต่ชอบทำกับโรงพยาบาล
นี่เป็นการให้สัมภาษณ์ของเถ้าแก่หลีกับพี่ประสานจากเครือโฟกัสภาคใต้นะครับ ถ้าใครจะดูคลิปเต็มก็เข้าไปดูได้ที่ทางไทย Channel ของพี่วิชาญครับ เอามาลงไว้แล้ว ทีมงานตัวพ่อตัดเอาช็อตสำคัญสำคัญมาให้ดูให้ฟังนะครับ เพราะว่าช็อตจริงนี่มันยาวครับ ก่อนอื่นเถ้าแก่หลีออกตัวก่อนเลยที่มาพูดก็แค่อยากจะบอกถึงข้อดีข้อเสียของการเช่ากับการซื้อ ไม่ได้มีอะไรกับนายกสุพิษนายกอบจ.สงขลาเลยครับ
เอ่อก็ต้องชี้แจงนิดนึงก่อนว่า ผมกับนายกสุพิษเนี่ย เราไม่ได้มีสาเหตุโกรธเคืองอะไรกันเลย นะครับเป็นคนอำเภอเดียวกันคืออำเภอสิงหนคร นะครับแล้วก็กับ อดีตนายกคนก่อนก็เป็นคนบ้านเดียวกัน นะครับไม่ได้มีสาเหตุโกรธเคืองไม่ได้มี ความอะไรกันทั้งสิ้น
ทีนี้มาดูกันเลยเถ้าแก่หลีจะเปรียบเทียบให้ฟังระหว่างการเช่ากับการซื้ออันไหนคุ้มกว่ากันในมุมมองของเถ้าแก่หลีนะครับ
ถ้าเราลงทุนซื้อเครื่องจักรเองเนี่ยมันแค่หกสิบห้าล้าน
ครับ
แต่ในขณะที่เราเช่าเนี่ย ห้าปี มันตั้งเท่าไหร่ล่ะครับคุณประธานมันร้อยเก้าสิบเก้าล้านตีซะสองร้อย
เหรอครับ
แล้วทีนี้เครื่องจักรทั้งหมดเนี่ยที่ซื้อเนี่ยเป็นเครื่องจักรใหม่หมด
ครับ
เครื่องจักรใหม่หมดนี่ผมก็บอกคุณประสานเลยว่าบริษัทที่ขายเครื่องจักรเดี๋ยวนี้เขามีแพ็กเกจว่า ผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีเปลี่ยนถ่ายของเหลวฟรีรับประกันชิ้นส่วนโน่นนี่นี่นั่น เจ็ดพัน ชั่วโมง
เจ็ดพันชั่วโมง
ครับ เจ็ดพัน ชั่วโมง
เจ็ดพันชั่วโมงทำงาน
ชั่วโมงทำงาน
อ่าครับ
เพราะว่าเวลาขึ้นเวลาทำงานนี่เครื่องจักร เครื่องจักรเลขชั่วโมงมันจะขึ้น เครื่องจักรเนี่ย นะครับเขาแย่งกันขาย เหมือนอย่างผมเนี่ยคุณประสาน ปกติถ้าสมมุติคุณประสานซื้อนะ คุณประสานคุณต้องดาวยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ
อ่าครับ
เอาเถ้าแก่หลีเอาไหมราคานี้ไม่ดาว ไม่ต้องดาว เออไม่ต้องดาว อ่า เอาผมยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆเลยณวันนี้รถเกรดเดอร์ บริษัทซานี่เอารถเกรดเดอร์เข้ามาขายขายคันละห้าล้านหก ห้าล้านหกแสนนะครับ แต่ว่าแคทเตอร์พิลล่าขายคันละแปดล้านเจ็ด
อืม
ในโลกนี้ยี่ห้อแคทเตอร์พิลล่าอันดับหนึ่ง
ครับ
ซานี่เนี่ยเป็นของรถจีนแต่คุณภาพเนี่ย ผลิตเนี่ยโคลนนิ่งมาจากแคทเตอร์พิลล่าล้วนๆเลย บริษัทในจังหวัดสงขลาเนี่ย สองบริษัทรวมตัวกันซื้อสามคัน คุณประสานรู้ไหมครับ จากห้าล้านหกนี่บริษัทลดเหลือเท่าไหร่เหลือสี่ล้านแปด save เงินไปอีกคันละแปดแสนแปดสามยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นเครื่องจักรเนี่ยยิ่งถ้าสมมติว่าถ้าซื้อสิบสองคันอย่างเงี้ยซื้อฟีดเดียวเลยเงี้ย ถูกกว่าอีก อย่างน้อยๆต้องมีคันละแสนอีก
อืม
แต่ราคาที่ผมพูดนี่คือไม่มีคอมมิชชั่นนะครับ อ่าไม่มีคอมมิชชั่นนะครับ
ได้ครับ
อ่า นี่แหละครับ ผมก็ถามว่า แล้วทีนี้ การเช่า
ครับ
ผมถามเลยครับว่า คนขับรถ เช่ารถเนี่ย เออ เช่ารถเนี่ย เช่ารถยี่สิบยี่สิบคัน แต่มีคนขับแค่สิบเก้าคัน
อืม
นะครับแล้ว แล้ว อีกคันหนึ่งใครขับอ่ะครับ
อาจจะมีอยู่แล้ว
เอาอาจจะมีอยู่แล้วก็โอเคอันนั้นรับทราบแต่ผมถามที่ก็ว่า ไอ้ในสิบเก้าคนนี่มันเป็นมนุษย์เหล็กเหรอมันไม่มันไม่ป่วยมันไม่เจ็บญาติโกโหติกามันไม่ตายมันไม่แต่งงานมันไม่อะไรมันไม่บวชเลยเหรอ
อืม
อ่าผมถามเลยครับ
ก็ต้อง ก็ต้องมีคนขับสำรอง
แล้วก็ในนี้เขาบอกว่ามีแค่สิบเก้าคนนะ
อ่าครับ
แล้วคุณประสานจะไปเอามายี่สิบห้าทำไมอ่ะ
อืม ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
เออเนี่ยก็ผมถามอ่ะ
อืม
แล้วทีนี้ผมถามสิครับว่าเช่าหนึ่งปี ในหนึ่งปีนี่ผมถามคุณประสานสิครับว่า แล้วถ้าฝนตกเนี่ย ถ้าไม่มีการทำงานนี่จะทำยังไง จ่ายค่าเช่าฟรีใช่ไหมหรือว่ายังไง
ทีนี้มาฟังเถ้าแก่หลีเปรียบเทียบเรื่องการซ่อมแซมเรื่องการบำรุงรักษากันบ้างนะครับระหว่างการซื้อเองกับเช่านี่อันไหนคุ้มกว่า
แต่แล้ว ประเด็นที่สอง นายกสุพิษบอกว่าค่าซ่อมแพง ทีนี้ค่าซ่อมแพงเนี่ย เออคุณประสานก็รู้ว่าระบบราชการเนี่ย เขาชอบของแพง เขาไม่ชอบของถูก แต่เอกชนอย่างผมหรือว่าเอกชนรายอื่นเนี่ย ตรงไหนถูกเขาเอาตรงนั้นตรงไหนซ่อมถูกก็ซ่อมที่นั่น แต่ของเอกชนเนี่ย มันซ่อมแพงแต่การซ่อมแพงนี่มันก็มี factor มีปัจจัยหลายอย่าง เช่น คุณประสานมาซ่อมรถให้ผมเสร็จ เป็นเงิน ห้าพัน บาท นะครับ นี่พูดกันถึงภาคเอกชนเป็นเงิน ห้าพัน บาท ช่าง ก็โทรรายงานเถ้าแก่ครับรถคันนี้ซ่อมเสร็จแล้วครับค่าซ่อม ห้าพัน บาท ผมก็แค่ยกหูแจ้งการเงินบอกเอ้ยจ่ายค่าซ่อมรถขุดกันนี้ ห้าพัน บาท เขาก็เบิกจ่ายได้เลยแต่ว่าพอเป็นระบบราชการเนี่ย หนึ่งเดือนสองเดือนก็ไม่ได้เบิก พอเขาไม่ได้เบิกเขาก็ต้องมาบวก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 เข้าไป มันก็เลยแพง ถูกไหมครับ อันนี้ที่ท่านท่านสุพิษพูดอะถูกไม่ได้ผิดอะไรเลย เสร็จแล้วประเด็นที่สอง ที่ท่านสุพิษพูดขึ้นมาเนี่ย ท่านสุพิษบอกว่าท่านสามารถเช่าเครื่องจักรได้ถูก คือรถขุดเนี่ยชั่วโมงละเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท แต่ในขณะที่ภาคเอกชนเนี่ยเช่ากันชั่วโมงละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท มันมีส่วนต่างเจ็ดร้อยกับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทมีส่วนต่างกันอยู่เจ็ดร้อยบาทต่อหนึ่งชั่วโมง แต่ทีนี้ผมถามสิครับว่า ไอ้เจ็ดร้อยเก้าสิบบาท หรือแปดร้อยที่เราพูดกันเนี่ย น้ำมันที่ใช้เนี่ย ผู้ให้เช่าหรือผู้เช่าเป็นคนจ่าย แต่ผมก็คิดว่าผู้เช่าเป็นคนจ่าย นะครับ ก็มาคิดว่า รถขุด ที่ที่เช่าเนี่ย ตีได้ว่าการทำงานเนี่ยชั่วโมงละสิบสองถึงสิบห้าลิตร ต่อหนึ่งชั่วโมง นะครับ ทีนี้ถ้าเราถ้าน้ำมันลิตรละสามสิบบาทสิบห้าลิตรนี่เท่าไหร่ครับคุณประธานสี่ร้อยห้าสิบบาท สี่ร้อยห้าสิบบาทไปบวกกับ แปดร้อยก็เป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาท อ่าถูกกว่าไปเช่าของเอกชน สองร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งชั่วโมง นะครับ เสร็จแล้ว อีกอย่างหนึ่ง เอ่อ รถเทรลเลอร์ ที่ลากเนี่ย อันนี้เนี่ย อบจ.ไม่ได้เอามาคิด นะครับเพราะคิดว่าเช่าแล้วก็คือจบ
อืม
ถ้าเอารถเทรลเลอร์มาคิดค่าย้ายเครื่องจักรเนี่ย ก็คิดซะว่า ชั่วโมงละสองร้อยบาท สองร้อยบาทวันหนึ่งแปดชั่วโมงก็พันหกแต่จริงๆราคานี้มันไม่มีคนเอาแล้วครับก็ตีได้ว่าสองร้อยบาท ก็มันก็จะมีส่วนต่างแค่ชั่วโมงละห้าสิบบาทสำหรับเอกชน
นี่เป็นมุมมองของเถ้าแก่หลีนายเฉลิมชัยครุอำโพนะครับกับโครงการเช่าเครื่องจักรกลพร้อมพนักงานขับรถของอบจ.สงขลาห้าปีซึ่งมีวงเงินกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าล้านบาทครับซึ่งเถ้าแก่หลีมองว่าซื้อคุ้มกว่ากันเยอะเลยส่วนในมุมมองของอบจ.สงขลาก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีข้อดีเลยนะครับนายกสุพิษก็เคยแถลงเรื่องนี้ชัดเจนแล้วว่ามันคุ้มค่ากับเม็ดเงินเช่าดีกว่าอ่ะถามเถ้าแก่หลีอีกที จะว่ายังไงครับเถ้าแก่หลีครับ
เออถ้าถามผมเนี่ยผมบอกว่า ผมไม่เห็นด้วย นะครับในฐานะเจ้าของเงินผู้เสียภาษี
ไม่เห็นด้วยกับนโยบายให้เช่าครั้งนี้
ไม่เห็นด้วยกับนโยบายที่เช่า ถ้าใครสนใจอยากจะมาคุยกับผมมาเลยครับ ผมจะบอกว่าประสบการณ์ผมที่ผมคลุกคลีกับเครื่องจักรตั้งแต่ผมอายุสิบสี่ปี ตอนนี้ผมเจ็ดสิบแล้วคุณประสานคิดดูสิครับว่า ห้าสิบหกปีที่ผมอยู่กับเครื่องจักร คุณจะมารู้ดีกว่าผมได้ไงผมซื้อรถสิบล้อมาไม่ต่ำกว่าสองร้อยคันผมซื้อรถขุดมาไม่ต่ำกว่าร้อยคัน อ่าผมแค่เดินผ่านเนี่ยผมได้ยินเสียงเครื่องจักรทำงานนี่ผมบอกคนขับได้เลยบอกเฮ้ยไอ้นั่นเสีย เองยังไม่ได้อัจจารบี
อืม
อ่า
เยอะ